แนวกันชน แปลงโรบัสต้า ทางด้านทิศ ใต้นะครับ ตัวนี้จะเป็นป่าธรรมชาตินะเป็นป่าไผ่ นะครับ เมื่อก่อนเราเคยแถวนี้เราเคยทำ สับปะรดอินทรีย์ด้วยนะฮะ ตอนนี้เรา ไม่ได้ดูแลมันนะครับ ก็จะมาดูแลสวนโรบัสต้าของเรา นะครับ ตรงนี้ต้องฟื้นฟูอย่างมากเหมือนกันนะฮะเพราะว่า เราปล่อยให้หญ้ารกมาหลายวันแล้วนะครับผม มาหลายน่าจะ2 ปีแล้วนะครับ ตรงนี้จะเป็นแนว กันชนตลอด ทางด้าน ทิศใต้ของเรานะฮะ เราจะเห็นว่าตรงนี้เป็นป่าไผ่ แล้วเป็นที่ต่ำลงไปนะครับ แปลง โรบัสต้าของเรากาแฟโรบัสต้าจะอยู่บนที่สูง นะครับ แล้วก็ ตรงนี้ต้นไม้มันล้มลงมานะ นี่คือบริเวณ แนวกันชนจะเป็นถนนยาว ยาวเลยนะครับ ทอดยาวไปประมาณ3 เมตรเนี่ย แล้วด้านข้างป่าครับป่าคักๆเลยนะฮะ แล้วเนี่ยก็ยังรกอยู่ เราจะเริ่มตัดแล้วก็ดูแล ปีนี้เพื่อให้ปีหน้าปีต่อไปเนี่ย ได้ผลผลิตที่ดีนะครับ อันนี้คือบริเวณ แนวทางด้านทิศใต้ทั้งหมดนะฮะ เราเพิ่งตัดหญ้าออกไป แล้วก็เป็นป่าไผ่ เสร็จแล้วก็มาเป็นสวนโรบัสต้าของเราทั้งหมด ที่อยู่ณบริเวณนี้นะฮะ